เมื่อหญิงสาวจำเป็นต้องเดินกลับบ้านกลางคืนเพียงลำพัง เส้นทางที่คุ้นเคยกลับดูไม่น่าไว้วางใจ ทุกการกระทำส่งผลต่อเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เส้นทางที่ไม่อาจคาดเดาต่อจากนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเอง ซึ่งคอนเซปต์มันน่าสนใจมากเลยใช่ไหมทุกคน ก็คือเราอาจจะได้รับบทเป็นหญิงสาว ที่ต้องเดินทางกลับบ้านตอนกลางคืน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น หนูจะมีอันตรายเกิดขึ้นไหม ก็ต้องรอดูนะคะ มาลองดูดีกว่าค่ะทุกคนว่า สิ่งที่คุณครูสอนหนูมากับประสบการณ์ใช้ชีวิตของหนูนั้น จะทำให้หนูรอดจากเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าก็ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ ว้าว มี trigger warning ด้วยนะคะทุกคนก็คือเขาเตือนมาว่า การใช้ความรุนแรง การใช้ของมีคม การคุกคามทางเพศ คำเตือนเนื้อหามีความรุนแรงอาจส่งผลต่อความรู้สึก หากเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ หรือมีความผิดปกติขณะเล่น โปรดหยุดเล่นทันที หรือปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิตหรือโทร 1323 นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็แบบว่ามีการแนะนำให้ด้วยนะคะ ซึ่งแบบว่าถือว่าเจ๋งมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เข้าสู่ตัวเกมแล้วนะคะ ขณะนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะคะทุกคน หนูมีข้อความเด้งขึ้นมานะคะ อันนี้น่าจะเป็นหน้าจอมือถือใช่ไหม <laughs> ต้านะคะ ต้าส่งข้อความมานะคะ น่ารักจังเลยไหนดูซิ เพื่อนหนูเขาจะส่งข้อความมาว่าอะไรบ้างนะ เป็นไงบ้างถึงไหนแล้ว โทษทีนะวันนี้เลิกดึกไปหน่อย กลับได้ไหมเคยกลับดึกแบบนี้หรือเปล่า หนูต้องบอกเลยว่าการเดินทางกลับบ้านตอนกลางคืนนั้นเป็นอะไรที่หนูช่ำชองสบายสบายมากๆเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าหนูอะค่ะทำงานเลิกดึกบ่อย เพราะงั้นแล้วก็สบายมากค่ะทุกคน แค่นี้สบายมากๆเลย แล้วนี่ได้รถหรือยัง โอ้ สรุปนั่งอะไรกลับ ปกติแล้วหนูจะนั่งรถเมล์กลับบ้านค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นขนส่งที่ถูกที่สุดแล้ว <laughs> เพราะงั้นหนูก็จะเลือกนั่งรถเมล์นะคะ ทุกคนเพื่อประหยัดเงินไว้กินขนมเยอะๆ ว้าว แสงสลัวจากไฟริมหน้าต่างสาดเข้ามาที่หน้า โอ้โห นอกหน้าต่างเวลานี้คงไม่มีอะไรให้มองมากนัก รถเมล์ที่เคยมีคนโดยสารมากมายในเวลานี้มีเพียงแค่คุณคนเดียว คนขับรถ กระเป๋ารถเมล์และความเงียบ ที่นั่งหลังสุดริมหน้าต่าง คงเป็นที่นั่งปลอดภัยที่สุดในเวลานี้ เพราะคุณไม่ต้องคอยระวังด้านหลัง แถมระยะสายตายังสามารถมองเห็นรถได้ทั้งคัน เวลาดึกป่านนี้ คุณหวังอยากจะถึงบ้านไวๆ แต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอ หนูเลือกที่จะฟังเพลงค่ะทุกคน เราให้เลือกใช่ไหมคะ หนูก็ต้องเลือกฟังเพลงอยู่แล้ว เพราะหนูชอบฟังเพลงค่ะ ในขณะที่สายตาหนูก็อยากมองทิวทัศน์รอบข้างไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างรื่นเริงสำหรับหนูนะคะ เวลามองเห็นแบบว่า รถผ่านไปผ่านมาแสงไฟที่สาดส่องเข้ามาสำหรับหนูแล้วมันก็เป็นการแบบว่าพักผ่อนอย่างหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ทุกคนชอบไหมแต่คือหนูก็ชอบทำอะไรประมาณนั้นละค่ะ เสียงเพลงดังขึ้นเพื่อบรรเทาความเงียบแต่ก็ไม่ดังขนาดที่จะไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง คุณยังคงสอดส่องระวังอย่างรอบตัวเพราะถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจะได้รู้ตัวทัน คุณถูกสอนมาเช่นนั้น <laughs> ถ้าเป็นหนูจริงๆก็คือเวลานี้หนูก็คงมองอยู่ที่แบบว่าถนนอย่างเดียวเลยค่ะทุกคนเพราะว่าหนูชอบมองดูรถวิ่งไปวิ่งมาแต่ว่าพี่ผู้หญิงคนนี้คือเขาเป็นคนระวังตัวอย่างดีมากเลยค่ะ ทุกคนควรจะทำแบบนั้นนะ เกิดเป็นผู้หญิงในสังคมนี้จะต้องคอยระวังตัวถึงขนาดไหนกันนะคุณคิดในใจ นึกจินตนาการว่าเหตุร้ายเกิดขึ้นกับตัวเองจะเป็นยังไง ส่วนตัวแล้วหนูมองว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราต้องระวังตัวกันอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวกับเพศอะค่ะไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ถ้าเกิดเราจะระวังตัวจริงๆก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นเพศหญิงก็ได้ค่ะเพศชายก็ต้องระวังตัวเองเหมือนกันนะ อาจจะเกิดขึ้นเหมือนกับในข่าวก็ได้ใครจะไปรู้เสียงแจ้งเตือนของคุณดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โอเคกลับดีๆนะ ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ ได้เลยถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะบอกนะ รถเมล์หยุดที่ป้ายจุดจอด เพื่อส่งคุณเดินทางตรงไปต่อความเงียบเหงายามวิกาลทำให้คุณแอบหวั่นใจ เมื่อรถเคลื่อนตัวออกไปไม่ไกล ความเงียบก็เข้าแทนที่ ในที่สุดคุณก็มาถึงเส้นทางประจำถึงแม้เป็นเส้นทางที่คุ้นเคยแต่วันนี้กลับเงียบยิ่งกว่าทุกวัน แสงไฟข้างทางบางจุดไม่สามารถใช้งานได้ยิ่งเสริมบรรยากาศให้น่ากลัวมากยิ่งขึ้น คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้ว หนูเรียกรถรับจ้างแล้วกันทุกคนเพราะหนูคงแบบว่าไม่เดินเข้าไปคนเดียวนะคะ คุณตัดสินใจโบกรถยนต์รับจ้างถึงจะดูน่ากลัวแต่อย่างน้อยก็คงดีกว่าเดินทางคนเดียวในซอยเปลี่ยวนะ แป๊บเดียวน่ะ เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วคงไม่เป็นไรหรอกมั้งคุณคิดในใจ อย่างน้อยนี่ก็เป็นเส้นทางที่คุณคุ้นเคยหากนั่งรถไปก็คงใช้เวลาน้อยกว่าการเดิน ไม่นานรถยนต์รับจ้างคันหนึ่งก็ผ่านมารับคุณ หนูเลือกที่จะนั่งฝั่งซ้ายนะคะทุกคนเพราะว่า มันน่าจะลงง่ายกว่า ถ้านั่งหลังเบาะผู้โดยสารก็จะสังเกตเห็นคนขับได้ชัดว่าเขาทำอะไร <laughs> ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยทุกคนหนูคิดว่ามันน่าจะลงง่ายกว่า คุณนึกถึงประโยคที่เคยเห็นมาจากบทความในอินเทอร์เน็ต บางทีรายละเอียดเล็กๆแบบนี้อาจจะช่วยให้ปลอดภัยขึ้นถ่ายไว้แล้วกันทุกคน คุณมองดูเส้นทางตลอดเวลา ถึงแม้จะเป็นเส้นทางที่คุ้นเคยแต่ก็ยังวางใจไม่ได้ ขับออกไปได้ครู่หนึ่งบทสนทนากับชายแปลกหน้าก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทำไมหนูกลับดึกจัง คะ พี่ผ่านมาเห็นหนูพอดีพี่เลยขับมารับดีกว่าน่ะ สวยๆอย่างหนูเนี่ยกับคนเดียวมันน่าเป็นห่วงรู้มา ขอลงก่อนแล้วกันทุกคนหน้าหม้อ <laughs> พี่จอดตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ หนูยอมลงไปเองดีกว่าค่ะ คุณยอมลงโดนไปดีกว่าถูกขังกับคนที่ไม่น่าไว้ใจแบบนี้ใช่เลยค่ะโคตรไม่น่าไว้ใจเลยค่ะจะดีเหรอน้องมืดๆแบบนี้ไม่กลัวเหรอพี่น่ากลัวกว่าผีค่ะพี่ยืนยันจะลงโว้ย ตอนนี้แฟนหนูน่าจะอยู่แถวๆนี้ค่ะเขากำลังมารับด้วยนะคะ คุณหาข้ออ้าง แม้น่าเสียดายจังเลยนะอยากจะนั่งกับคนสวยๆเป็นนานๆซะหน่อยนะ ไม่โว้ยจะลงโว้ย คนขับจากรถสองคุณแล้วเขาก็ขับออกไป bye bye ทุกคนนี่หนูคิดเยอะไปป้าบางทีเขาอาจจะไม่ใช่คนไอ้นี่ไม่ดีก็ได้ทุกคนแต่คือหนูก็แบบว่ากลัวไงกลัวแบบว่าปกติแล้วแบบน้ำเสียงแบบนี้มันดูไม่น่าไว้วางใจทุกคนหนูก็ลงดีก่อนดีกว่า คุณเดินไปตามเส้นทางในซอยมีเสียงบางอย่างไล่หลังคุณ หรือว่า ผีเหรอผีเหรอ มันฟังดูมีน้ำหนักเกินกว่าจะเป็นแค่ใบไม้ปลิวตามทางอ๋อไม่น่าจะใช่ผีแล้วล่ะ เมื่อกี้ไม่เห็นมีใครนอกจากเราเลยนี่นะใช่ คิดมากไปเองหรือเปล่าไม่หรอกเขาบอกเลยเมื่อกี้ว่ามีเสียงน้ำหนัก คนปะหรือไม่ก็หมาอะไรประมาณนี้หรือเปล่าในซอยเปลี่ยวๆนี่ชอบมีหมานะรู้ปะอย่างหนูนี่โดนกัดตลอดเลยทุกคน หนูนี่แบบว่าที่ต้องวิ่งเก่งเนี่ยเพราะอะไรเพราะหนูมีหมาไล่กัดทุกคน <laughs> อ่ะล่ะหันไปมองหน่อยก็ดีกันทุกคนโอ้ เป็นหมาจริงๆด้วยเหรอ ว้าวโอ้ยเกมนี้สมจริงนะทุกคนใช่ปกติในซอยจะชอบมีหมาจรจัดหรือไม่ก็แมวจรจัดเป็นเรื่องปกติมากๆเลยทุกคน คุณโล่งใจที่ไม่มีอะไรมากไปกว่าที่จินตนาการไว้เมื่อครู่คุณเดินต่อไปเรื่อยๆแต่แล้วก็มีอีกเสียงหนึ่งใกล้เข้ามาเขาถอดหมวกกันน็อกออกเพื่อให้เห็นใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยเอาซะเลย ให้พี่ไปส่งไว้ฉันน้องสาวอยู่บ้านหลังไหนล่ะว้าวน้องสาวแบบนี้งั้นมาแต่ไกลเลยนะพี่ชาย ปฏิเสธอย่างสุภาพละกันเราเป็นสุภาพชนนะคะก็คือเขาอาจจะมีน้ำใจทุกคนเห็นเราเป็นผู้หญิงเดินทางในซอยเปลี่ยวๆก็เลยอยากจะไปส่งเงี้ยค่ะไม่เป็นไรนะคะใกล้ถึงแล้วขอบคุณค่ะ ไม่ต้องเกรงใจไปกับพี่จะได้ถึงไวๆไงโอ้พี่ชายโคตรคนมีน้ำใจอ่ะขึ้นมาเถอะนะแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เขาพยายามตื้อคุณให้ขึ้นรถด้วยไม่ว่าจะปฏิเสธยังไงอ่ะอันนี้ไม่น่าไว้ใจแล้วตื้อทำพรื้เอ๊ะ วิ่งหนีกับแกล้งลามหนูแกล้งลามดิทุกคนเพื่อหนีออกจากสถานการณ์อึดอัดบ้านเลยนาฏศิลป์เตรงเตรงเตรงเตร งเตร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 ง คนยกมือขึ้นตั้งลมแล้วลำทำทีเป็นบ้าผีเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่ จริงๆหนูก็แค่แบบว่าอยากฝึกซ้อมวิชานาฏศิลป์ที่เรียนมาอย่างเงี้ยค่ะ อะไรวะเป็นบ้าหรือผีเข้าวะ อ้าวพี่ไม่มารับหนูแล้วเหรอพี่หนูแค่อยากซ้อมนาฏศิลป์เองอะพี่ ในที่สุดเขาก็ขับรถหนีไป โอ้ บทสรุปของหนูได้เป็น หญิงสาวเข้าแจ้งความหลังถูกชายแปลกหน้าขับรถจักรยานยนต์ตามขณะเดินทางกลับบ้านตามลำพังกลางดึกในซอยเปี่ยวคนร้ายพยายามชักชวนให้ขึ้นรถไปด้วยเจ้าตัวเผยตนตั้งสติแล้วแกล้งลำคนร้ายจึงตกใจกลัวขี่รถวิ่งหนีไปในที่สุดตนจึงรอดกลับมาได้อย่างหวุดหวิดหลังจากเกิดเหตุหญิงสาวได้เข้าแจ้งความไว้ที่สน.แล้วเตือนตั้งสติอยู่เสมอคนอื่นอาจจะไม่ได้เคราะห์ดีแบบนี้นะ พาดหัวข่าวเกือบตกเป็นเหยื่อชายแปลกหน้าหญิงสาวหัวไว้รำโชว์รอดเหตุร้ายมาอย่างหวุดหวิด <laughs> เอาจริงๆทุกคนเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะทุกคนถึงหนูจะขำก็เถอะจริงๆก็ หนูยอมรับจริงๆว่าหนูก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องการข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยมาค่อนข้างเยอะหรือว่าจี้ชิงทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยมาค่อนข้างเยอะยิ่งเราอยู่ตัวคนเดียวเราไม่มีสามารถแบบโทรหาใครได้ทันท่วงทีหรือมีใครมาช่วยเราได้ทันท่วงทีเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันก็อยู่ในซอยเปี่ยวด้วยใช่ไหมทุกคนหนูก็เลยคิดว่างั้นหนูเลือกที่จะปฏิเสธแล้วก็หนีไปดีกว่ามันอาจจะเป็นเส้นทางที่เซฟที่สุดแล้วอะค่ะทุกคนเพราะว่าหนูก็ไม่กล้าเสี่ยงที่ถ้าเกิดสมมติหนูไปจริงๆอาจจะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมากับเราจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนซึ่งหนูบอกเลยนะคะว่าตัวนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าสะท้อนเรื่องราวของสังคมได้ค่อนข้างดีค่ะทุกคนแล้วก็อาจจะเป็นการที่แบบว่าเราอาจจะต้องกลับมาคิดแล้วล่ะว่าทำไมเราถึงต้องรู้สึกอันตรายเมื่อเราต้องเดินทางกลับบ้านคนเดียวในเวลาดึกๆหนูอยากจะบอกว่าเหตุการณ์นี้มันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นแต่กับผู้หญิงนะผู้ชายก็อาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอย่างที่หนูบอกไปตั้งแต่กลางเรื่องแล้วล่ะว่าหนูมองว่าอุบัติเหตุหรือการแบบฆาตกรรมหรือนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งเงี้ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยมันไม่จำเป็นต้องเกิดกับผู้หญิงอย่างเดียวนะคะเพราะงั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือแม้แต่เพศใดๆก็ตามนะคะหนูอยากจะให้ทุกคนที่ได้รับฟังคลิปของหนูที่หนูจะเผยแพร่ออกไปจากนี้ค่ะ ระมัดระวังตัวเองนะคะแล้วก็หากมีอะไรก็อย่าลืมปรึกษาสายด่วนต่างๆเดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้ให้ละกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังในคลิปนี้ค่ะก็หนูหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะบ๊ายบาย